วันนี้ในโลกโซเชียลพวกสายอาจารย์มั่น ออกมาถล่มหมอปลา
อืม
กรณีหลวงปู่แสงนี่เขา
อืม หลวงปู่แสงขึ้นขึ้นมา
ลูกศิษย์ตั้งแต่สมัย อาจารย์มั่น อาจารย์ฟั่นอะไรมีประวัติออกมายืดยาวบอกโอ้ท่านอายุมากขนาดนี้ จะไปหาเรื่องหาราวอะไรกับท่าน
ขนาดไหนก็ถ้าเผื่อว่าทำไม่ดีก็ต้องบอกกัน
ทิศสมปองเขาก็ศรัทธา
ตายไปแล้วยังพูดยังบอกกันเลย อายุยาวเฉยๆทำไม
มันได้ข้อสรุปว่าหลับตานี่ไม่ได้ผลอะไรแม้จะอายุร้อยแล้วก็
มันพูดยากเพราะว่ามันมัน มันได้หลง นับถือ นับถือถ่ายทอดกันมา ปลูกฝังแล้วก็ มันเข้าใจยากโลกุตระ
อืม
เข้าใจยากว่า จะเห็นโลกุตระว่ามีคุณค่าโอ้ ถ้าเข้าใจนะถ้าเข้าใจ เกิดเปิดจิต จิตมีปฏิภาณเข้าใจโอ้ โลกุตระมันมีมุมหักมุม ปฏิโสตังกับ โลกิยะอย่างนี้เหรอ โอ้ มันก็ ไม่จะเอาอธิบายว่าไง คือคนมันไปกระแสโลก ลาภยศสรรเสริญ สุข ยังไม่เห็นว่าสุขนี่จะต้องเลิกต้องหยุด คำว่าสุขภาษาว่าสุข ไอ้เวทนาความรู้สึก จริงๆสุข มันก้ำกึ่งมันมีสองใน สุขภาษาอีกว่าคำว่าสงบ สงบ อาการเคลื่อนไหวของจิตสงบ กับกิเลสมันสงบ กิเลสมันหยุด กิเลสมันตาย กิเลสมันไม่มีบทบาทอยู่ในจิตอีก โลกุตระ แต่โลกียะมันหยุด นิ่ง การเคลื่อนไหว
หยุดตัว
เนี่ยเห็นความต่าง จิต ยิ่งกิเลส จางคลายยิ่งกิเลสหยุดจิตยิ่ง
คล่องคล่อง
ปาคุณจะตายยิ่งแคล่วคล่องว่องไวปราดเปรียว มันไม่ใช่มันยิ่งหยุดไปด้วยกันไม่ใช่เลย
อืม
ไม่ใช่ มันยิ่งคล่องแคล่วปราดเปรียวว่องไวรู้แล้วมีปฏิภาณ
อืม
โอ้ยิ่งวิเศษ
เขาว่างั้นฟุ้งซ่าน
ฟุ้งซ่านกับฟุ้งซ่านสิไอ้นี่มันไม่ฟุ้งซ่านมันรู้ดีด้วยอ่ะ
รู้แบบไม่ไม่ใช่ฟุ้งซ่าน
เฮ้ยมันยอดยอดรู้อ่ะ
ควบ ควบคุมได้
อ่า
เนื้อหูตา
อ่ามันหมดเลยมันจะ ไปรวมกันร่วมกันกับหูตาจมูกลิ้นกาย สามารถที่จะรู้เป็นอภิภู เรียนอภิภู ผู้เชี่ยวชาญ
แล้วก็ทำ
อภิภูคือผู้ยิ่งใหญ่
แล้วก็ทำงานทำการอะไรก็ยิ่งได้ดีเข้าห้อง
เขาก็แปลว่า อ่า ซึ่งมันมีนัยยะสำคัญที่ แต่ที่จริงก็อธิบายไปหมดนะที่จริงอธิบายไปแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เข้าใจง่าย
อืม
ๆมันก็ยังธรรมดาแหละโลกุตระมันเสื่อมมากไปจากคนคนมันเสื่อมไปจากโลกุตระไม่ใช่โลกุตระไปเสื่อมไปจากคน คนมันเสื่อม ภูมิธรรม ปฏิภาณความรู้ ร่วมไปเลยกับสมอง มันรับไม่ได้มัน
สมัย พระเจ้ายังท้อ
มันไม่มี มันไม่มีความสามารถสมรรถนะไม่ถึง
แต่พระเจ้ายังท้อพระทัยนะครับตรัสรู้ใหม่ๆก็
อ๋อ
ไม่ไหว
ขนาดพระพุทธเจ้าสองพันปีกว่าแล้วท่านยังท้อพระทัย อ่า
สอนไว้
โพธิรักษ์มาให้ท้อด้ามไถได้ไง
ตอนนั้นท่านก็แค่ใบไม้กำมือเดียวด้วย
<laughs> อ่า
จะสอนหนูเอาโทเอาแค่ก็ไปกับมือเดียว
ใช่ไหม
ของเรานี่ขยายโพธิสัตว์ด้วย
ยากกว่า
อืม
แต่พ่อครูก็บอกว่าไม่ไม่เคยท้อเลยค่ะ
ไม่ท้อหรอก
อืม
ถ้าท้อก็ตายไปแล้วก็ตายไม่ไม่อยู่แล้วป่านนี้ นี่ต่อ
อำลาไปแล้ว
เอ่อต่อสัมประสิทธิ์ไปเรื่อยๆ
แต่วันก่อนที่พระท่านเทศน์ว่าเหมือนเหตุการณ์เหมือนสังคมศาสนาเหมือนศาสนาพุทธตอนนี้มันจะถึงแล้ว จะถึงห้าพันปี
อ่ามันก็เลยต้องกระเสือกกระสนก็
มันมันแย่ลงเรื่อยๆเลยใช่ไหม
อ่า อ่า
ต้องคือศึกษา
นี่เขายัง หรือคนออกมาไม่หมดนะไอ้พวกพิลึกพิลึกพิลึกอะไรนี่ มันมีหมู่คน
แต่นี้แล้ว
เอ่อใน
นี้
เดี๋ยวก็เจอเรื่อย
หมอปลาเดี๋ยวก็ค้นไปเจออะไรอะไรอีกเดี๋ยวก็
เห็นใจว่าร้อยปีแล้วก็ก็เลยตอนนี้กระแสมันก็กลายเป็นว่าไป
อืมตีกลับ
ตีพวกที่ไปเปิดโปง
ๆอืม
ตีกลับอีก
อ่าคือลูกไปโทษลูกศิษย์ไม่ได้โทษหลวงปู่หรือหลวงปู่ทำอ่ะหลวงปู่เอามือไป
อืม
อืม
ก็โทษลูกศิษย์
นั่นแหละ ไปโทษลูกศิษย์
อืม
แล้วไปโทษหมอปลาอีก
โทษสิ โทษสีกาอีกว่า
ต้นมะพร้าว
ก็สีกาว่า
ทำไมต้องขึ้นขึ้นไป
ทอดเสกา
จัด
ต่าง
โทษ
จัด
ขึ้นไปต่าง
สีกา
ฉากเข้าไปอืม
อาสนะอะไรนะ
กระแสมัน
ก็หลวงป่าเออหมอปลาโต้มาว่าไม่กลัวหรอกเพราะยังมีอีกหลายคลิป
คนมัน
เดี๋ยวจะมาเปิดต่ออีก
<laughs> เออ อ๋อ
โอ้หลักฐานเพียบเลยนะคะ
เออ
แล้วก็บอกว่าหลวงตาเป็นอัลไซเมอร์
มี หลักฐานสำคัญ
มา
อัลไซเมอร์มันก็ ไปทำอะไรอย่างนี้ก็เถอะ
หมอปลาบอกอัลไซเมอร์ยังไงก็ยังบอกให้สีกาถอดหน้ากากออก
เออ
อืม
<laughs>
อืม
เป็นอาจจะเป็นบางครั้งบางคราว <laughs> เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
ไอ้ตอนกิเลสตัณหาเนี่ยมันไม่อัลไซเมอร์
แต่ว่าคนไม่ไม่อะไรสนใจ
แต่เจมเป็นอย่างที่คุณเทว่าเลย
ยิ่งส่อไงบวชไปตั้งร้อยอายุร้อยปี
สิบปี
ก็ยังมีคดีมีพฤติการที่
อืม
ไม่ค่อยเข้าท่าอะไรต่างๆเมื่อบวชเสียเข้าสุขเขา บวชเสียเวลา
เดี๋ยวเกิด
ที่ ที่ไปทะเล ไปวัดโคกเดือ เจ้า เป็นเป็นพระของไพทลีมาแล้วครับ อายุแปดสิบกว่าคนเขารับถือทั้งอำเภอแต่ว่าเขาบอกว่า ไปเห็นรองเท้าแตะถอดเอาไว้บ้านผู้หญิงขายตัว อยู่นะ
อืม
อืม
อ้าว
อืม
ใครหยิบไปอ่ะ
อื
<laughs>
ม
เออจบเลย
หมาคาบไป
อืม
จบจบจบ
เข้าป่าบักนัด
อย่างที่พ่อครูบอกว่ามันยังไม่ได้เปิดเผยของเน่าที่มัน
อืม
มี
ยังมีอีก
อะไรนะแต่ก่อนนี้คุณชมรม ประเพณีขนบธรรมเนียม
อืม
ที่เขามาศรัทธาพ่อครูที่นิมนต์ สมเด็จพระธีรยานมาวัดเรานะครับ
อืม
แต่ตอนหลังเขา เขาศรัทธาแล้วเขาเลยไปบวช บวชแล้วกลับมาเล่าให้ฟังว่าผมไปหมดแล้ววัดประเทศไทยไม่มีวัดไหนเราไม่มีพระไม่มีเมีย
อืม
ไปส่องมาหมดแล้ว
โอ้ละ
นั่นก็ศรัทธาเรา
อืม
ศรัทธาไปบวช
เมื่อวาน
นั่นแหละครับที่ที่ทุกไหลจะเป็นคนเอารางวัล
ลอง
ของสัญญาสบายมาให้พ่อครูครับ
ใช่ใช่ใช่ ลืมชื่อแกแล้ว
ตอนนี้มีคลิปพระอะไรที่ไป ลักกะเพศอ่ะอยู่ในห้องน้ำมีคนถ่ายคลิปมาเห็น
อ๋อ
อืม อืม
คลิปพระตุ๋ยกัน
อืม
ไม่ต้องอะไรมากแล้วก็ทิศไพวันนะเดี๋ยวนี้ก็นะคะนะคะ
อืม
อ๋อ <laughs>
เดี๋ยวนี้ก็นะคะท่าน
เป็นเต็มเต็มแล้วเหรอ
น่ารักเลย
ตอนนี้หน้าจุ๋มจิ้ม
มีบางคนบอกว่าอยากจะได้ผัวเมื่อไหร่อะไร พูดแต่เรื่องพวกนี้ออกมาแล้ว
อืม
รู้ ใจ
แล้วในวงการก็จะคุยกันว่าไอ้พวก พวกประเภทนี้จะเป็นพวกอาจารย์สอน นักธรรมสอนอะไรเพราะ
สอนม มจร
เพราะว่ามีพระหนุ่มเณรน้อยเยอะไง ก็คอยดัก
ไปในแหล่งของของภิกษุนี่เจอแต่พระหนุ่มเณรน้อย
แหล่งของพวกนี้แหละเป็นไปไปคอย
มิตรฐาน
เมาหมดทั้งวัดเลย
อืม นักข่าวไม่มาสนใจ ทางเราบ้างเหรอบอกว่าเนี่ย
มันไม่มีภูมิ
สอนผิดนะเนี่ย
ไม่มีภูมิ
สอนให้มาจนเนี่ย ถูกหลอกพวกเนี้ยโอ้โหงมงายศรัทธา
เขาไม่กล้าเถียงหรอก เขาไม่กล้าเถียงตรงนี้เขาไม่กล้าเถียง ที่ไม่กล้าเถียงเพราะอะไรเพราะเราอ้างอิงในหลวง เขาไม่กล้าเถียงตรงนี้เราอ้างอิงในหลวงเพราะในหลวงก็บอกว่ามาจน บอก นะต้องเอาแบบคนจนเนี่ยอ้างอิงขาดทุนของเราคือกำไรของเราเนี่ย เขาฟังภาษานี่ก็ก็รู้เรื่องแล้ว
อืม
เขารู้ว่าเรากับในหลวงเนี่ย เป็น อันเดียวกัน เป็นเอกภาพ เพราะงั้น ถ้าเขามาว่าเรามันก็กระทบในหลวง เขา ต้องระมัดระวังเหมือนกัน ไม่งั้นมันจะโดน อันนี้ นี่แสดงอันนี้แหละเป็นในหลวงช่วยเราไว้
อืม
อย่างสำคัญเลย ไม่งั้นเราพูดไม่ได้เต็มที่ไม่ได้เต็มปากไปได้ แต่ก็ไปบังคับกันยากนะให้คนเข้าใจ มันจะอยู่ยังไงว่ามาจนจน
เขาคิดไม่ออก
เราก็เป็นตัวอย่างนะเป็นสังคมคนจนเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชน ที่ยืนยันว่าจนไม่ได้พูดเล่นนะยถาวาทีตถาการีพูดยังไงเราก็ทำอย่างนั้น
อืม คุณจำลอง
เขาก็ไม่มาดูมันก็มีสภาพเอาคุณจำลองก็คนเดียวเขาก็เขาก็พอเข้าใจอยู่
ตัวอย่าง ครับ
แต่ก็
ทั้งหมู่บ้าน
ไม่ศรัทธา
ครับ
เข้าใจแต่ไม่ศรัทธาไม่เอาอย่างนี้
อืม
จริงๆลึกๆคนที่มีปัญญามีปฏิภาณที่ดี รู้เข้าใจ แต่เขาทำไม่ได้กิเลสของเขามันไม่